ตอนนี้ไม่มีซีรีส์ดูแล้วไม่มีซีรีส์ถ้าพี่สนใจซีรีส์เกาหลีพี่เดี๋ยวผมถามเพื่อนเอา
มึง เรื่องนี้สนุกสัตว์คือมันภาคหนึ่งอ่ะมีใน Netflix ใช่ปะแต่ภาคสองมันมีในเวียอยู่แบบเสียเงินเว้ยแล้วกูจะลงแดงเพราะว่ากูดูภาคหนึ่งจบแล้ว
อ่า
ภาคสองมันต้องเสียตังค์ใน Netflix ไอ
มึงก็แค่รอดูอุ้มเขาในปี
ตอนนี้ Netflix ไม่มีอะไรให้กูดูแล้วกูดูหมดแทบจะหมดแล้ว เนี่ยกูเปิดไปตรงไหนกูก็ดูแล้วยกเว้นกอรี่กูไม่ดู
ไม่ชอบซีรีส์รัก ตอนให้ที่สอง
裁きの
ยังไม่จบอ่ะ
雨うがきがたし股間を
全力攻撃だ。よし。
料理の時間。
無我の境地。
ผมผู้รอวากาบอลซีซั่น2จะเลิกร้อนนะ จะเลิกร้อนนะวากาบอลซีซั่น2อ่ะ
เรามากระบอล
หมายความว่าไงวะนะ
กูจะยุ่งเลย
この件はわかるかい？
มาอย่างน้อยก็ยังมีแววนะ
歌よ。
みんなは俺が守る。
話が通じないなら。
มาก
<laughs> แล้วเดี๋ยวมึงจะคิด
ここより寂滅の時。
แล้วเดี๋ยวมึงจะคิดเลยมึงอยากคิดในด้านไหนก็ตามสบายเลยเพื่อนกูไม่ขัดศรัทธา
逃げ道はありません。
全力攻撃だ。もう
ตลกดีอ่ะตลกดีอ่ะคืออะไรพี่
無我の境地。
ตลกอะไรพี่จริง เหมือนนายพูดคนเดียวเลยเหมือนนายพูดคนเดียวเลยฮะ ผมไม่ได้เปิดมาเปิดดิ
裁きの雷。
อดีตลกอดีตลกคืออะไรจู ไม่ได้ยินเสียงเพื่อนผมเหรอหรือว่าได้ยินแค่เสียงผม
燃えろ。
แล้วขำอยู่คนเดียว ฮะ ผมไม่ได้คุยคนเดียวเลยพี่เพลงดังกว่า เพลงดังกว่าอ๋อ ไม่มีใครบอกผมก็เลยไม่ได้ปรับเสียงอ่ะ ก็เป็นบ้ามันยังไม่ใช่ไม่ได้เป็นบ้านะใจเย็นนะ
Diona の
風の赴くままに、風の歌、雲の行くごと。
騒乱の遺
桜吹雪。
เกมดังเพลงดังเพื่อนเบาพี่ไว้กลางๆ อ๋องั้นดีแล้วเพราะว่ามันไม่ค่อยอยากออกกล้องอยู่แล้ว
甘えた
もみちらん、散らまく推し。
ฮะ ไปกลับบ้านเหรอ
はっはっ。
อ๋อ จะเป็นคนที่ให้อาหารหมามั้งไม่รู้
雪を前。無礼者。
ใครมาใครมาใครมาคืออะไรจู อันนี้นี่เพื่อนพี่ มาหาเอ้ยมัธยม
風を知れ。雲が
ที่วัดอยู่หน้าบ้าน
借りなく。
ไม่ต้องหลอกจูเมื่อกี้พี่เพิ่งชะโงกหน้าไปดู เฮ้ยกูเปิดไปแล้วเผาตัวเองไปแล้วกูไม่ได้ปิดโซเชียลเลยอยู่แล้ว เปิดดูให้หน่อยเปิดดูให้หน่อยไม่มีเงี้ย บอกมาไกลเหมือนกันนะ แต่หน้ากูก็ไม่ได้เปลี่ยนหรอวะตอนเด็กกับตอนเนี้ย
อืม
กูเป็นคนหน้าไม่เปลี่ยน
見切りました。
บางทีก็รู้สึกแต่ว่าอยากให้หน้ามันเปลี่ยนมากจะได้ดูโตขึ้นหน่อย รู้สึกเหมือนไม่โตขึ้นเลย
稲光、
มีใครเห็นไหมเห็นไหมคืออะไรเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคืออะไรสวัสดีซีจีครับผมสวัสดีครับ
すなわち永遠なり。
เปลี่ยนแค่พุงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอีกแล้ว
裁きの雷。
มีอีกแล้ว พุงนี้นี่ราคาหลายแสนเลยนะจู
みんなは俺が守る。
อะไรนะ
話が通じないなら
เฮ้ย อย่าพูดอย่างนี้
叩くま。
คุณ
逃げ道はありません。
มากินบอลชอนผมแล้วคุณมานินทาผมอีกเหรอ
無我の境地。
คุณมันจะเกินไปหรือเปล่ามันจะหยามเกียรติที่บ้านผมเกินไปนะ วัดตอนนี้ขึ้นมาปลายเหรอวัดตอนนี้ขึ้นมาปลายเหรอ สติกเกอร์เหรอ
そこ、見切りました。
อันนั้นไม่นะครับไม่เช็ค
この件はわかるかい？
น่า จำไม่ได้แล้วพี่น่าจะม
歌の2。
みんながそばにいてくれる。
ปลายม ไม่น่าจะมหาลัยแล้วน่าจะมหาลัยแล้วมั้งอันนั้นอ่ะอันนั้นน่าจะมหาลัยนะ
ここより寂滅の時。
แต่มันห่างกันไม่กี่ปีหรอกมา มต้นกับมหามปลายมหาลัยอ่ะ คุณนิวฮะแล้ว
逃げ道はありません。
แล้วนี่ก็คือแล้วก็เพื่อนคนนี้ก็คือหนึ่งในบุคคลที่ทำให้ผมได้กลายเป็นเรดไอนะฮะ
話が通じないなら
เหตุเพราะว่ามันเหงาไม่อยาก
叩くまで。
稲光、
เรียน <laughs> ไม่อยากเรียนคนเดียวก็เลยลากผมไปสอบ
すなわち永遠なり。
โอ้โหแบบอะไรนะ เขียนให้มึงแบบมั่วๆ
ไม่มีใครเช็คอะไรทั้งนั้นอ่ะคือผมยังจำเกรดเองไม่ได้ตอนนั้นแหละ
見切りました。
อยู่พิซซ่า
โอ้
ที่อะไรนะ แหลมทองวะ
แหลมทองใช่กอกอยู่ที่แหลมทองไงแหลมทองหน้ามอบูอ่ะร้านพิซซ่าน่ะ
แล้วกูก็กรอก พิซซ่าของมันนี่ กรอก
踊りなさい。
มีคนโดดเรียน มีคนโดดเรียนอีกแล้วอาจารย์
そこだ。はい、はっ、風の歌、雲の。
騒乱の憩い。
神里流、消滅。失礼。
いざ、それ。
捕まえたにゃ。
ได้พบเธอ
反省しなさい。
風よ、ふっ、はっ、それ。雲がく、借りなく時。
ご助力を。
私を甘く見ないで。
อะไรเบื่อมันจับยากมากทำ ออกมาทำไมเยอะเสียดายบอลเอ้า
前。風よ。
เสียดายบอลเฉยเอ้าพอ
雲の行くごと。
ออกก็ไม่ดี
騒乱の遺骨。
พอไม่ออกก็จับไม่ได้นะ ดูบอสจะเปลี่ยนแล้วเร็วเร็ว เร็วคือยังไงพี่ มันเร่งบอสได้ด้วยเหรอ น่าสิดีนะกูถามก่อนว่ามึงสั่งบอลช็อตป่ะ
เออใช่จะสั่งแล้วเมื่อกี้อ่ะ
พี่ซินขอ300 บิต ล่าสุดขอไปเดียวเดี๋ยว20หนูจะบิดเอง
ก็จะสั่งว่าเอา
ดีนะที่กูถามก่อนว่ากินไหม
この剣はわかるかい？あゆる。
みんながそばにいてくれる。
เลยแล้วมาถูกไหมปกติกูไม่ได้สั่งบอลทอนนะ มาถูกวันจะจัด
ここより
มาวันที่สั่งของกินมาดี
寂滅の時。
จัดมานี่ก็แบบเบิ่มๆมันอ่ะคือลือนะฮะ
ตอนแรกกูซื้อ กินข้าวเลยอ๋อแดกได้แล้วห้า
逃げ道はありません。雨描きがたし、股間奥義。
เข้าใจครับ กูอยากไปกินก๋วยเตี๋ยวฟอรัมอ่ะ
เออ
師匠の技を食らいなさい。
ก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาย้ายไปนั่นแล้วย้ายไปด้านหน้า
稲光、すなわち永遠なり。
300 บิตแบบเติม00ขอบคุณ3 บิตครับพี่จินหนึ่งนะครับมาจับยากพี่วัดก็ไม่ปรับเลยให้ผมไม่ได้ปรับผมไม่ได้คนตั้งโปเกมอนใจเย็นนะ
見切りました。この剣はわかるかい？
กู
みんなは俺が守る。
คือ
話が通じないなら
มึงบอกว่ามึงมาเที่ยวเล่นที่
叩く。
無我の境地。
บ้านเกิดตัวเอง ที่ที่มึงอยู่มาเป็น10 ปี
逃げ道はありません。
แบบ
อ๋อ
ว่างแบบเที่ยวไง
เออแล้วตอนนี้ไม่ทำงานมึงทำอะไรวะหรือว่าอยู่เฉย
มึงกูเพิ่งทำงาน แบบเพิ่งออกมาสิ้นเดือนที่แล้วแล้วกูก็ทำงานต่อจน ถึงวันที่สองเราก็ไปสิงคโปร์มา
อ๋ออ๋อที่ก็ว่าทำไมมึงมีเวลาไปสิงคโปร์วะ
เออโอ้
ที่ไปกับซากุระปะ
ก็ก่อนอันนี้เออก่อนอันนี้ไม่ได้ไปเลยอีดอก
อืม
แล้วก็ไปกลับมาแล้วกูกลับมาถึงปุ๊บก็ต้องมานั่งเนี่ย เดี๋ยวไปตรวจสุขภาพเอาอะไร
また仕事
แล้วทำไปหามา
はっはっ
อ่า
前。
ご安心を。
ก็ยังดีที่มึงได้มีเวลาแวะไปสิงคโปร์ซับหนึ่งเบรกแล้วนะมาครับมาพี่วัดพี่จี๊บเมื่อวานพี่วัดจีบเพื่อนพี่เป้ เดี๋ยวผมไม่ได้จีบอะไรเลย
久々の獲物。
ไม่ได้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่คือเมื่อวาน raid คนดูไปคือพาคนดูของช่องกูไปส่งช่องอื่น แล้วทีนี้บอกว่าไปเจอคนรู้จักของเพื่อน
借りなく
อะไรอย่างงี้
風の行く先を風よ。
まだまだこれから。
ไม่ได้จีบอะไรเลยนะใจเย็นๆนะ
甘えたにゃ
踊りなさい。
風を知れ、もみちを散らまく惜しみ。
騒乱の遺骨。
โอเคเรียบร้อยยินดีกันอะไรพี่กิตตี้นี่นะครับผม เรียบร้อยฮะวันนี้ครบ ไม่มีกันบ้านนะพี่กิตตี้ไม่มีกันบ้านนะครับ
เนี่ยกูอยากทำงาน
ฮะ
ที่ทำงานเก่ากูโทรมาโทรทุกวันวันละหลายๆรอบ
โอมมาวะ
งานมันไม่แบบ พอทำงานกันมันยังไม่คล่องอะไรเงี้ยหัวหน้ากูก็โทรมาแบบ
ชีวิตน่าสงสารว่ะละขนาดเราออกก็ต้องเคลียร์งานเลย
งงมาก
สวัสดีเป็นน้องนะครับสวัสดีครับสวัสดีเป็นน้องผมสับดื่มน้ำครับได้ครับดื่มน้ำครับ ดื่มอีกเอาคืนมาเนี่ยเดี๋ยว เหมือนกำลังโดนเอาคืนยังไงไม่รู้ ไปไปโอเค
กูไปกินข้าวไปกินเหล้ากับไอ้หมิงมา
อ่ะฮะ เอาที่ก็ที่มึงถามมาวันนั้นนะ
อืม
ไปกินที่ไหนมา
โอเค อีดอกกูเนี่ยเมาเป็นมัดนะ ไม่ได้เมา
อันนั้นเรื่องปกติ
ไม่กูไม่ได้เมาเอาใหม่กูไม่ได้เมา คือเหมือนกูไม่ได้กินข้าวไป
ให้โอกาสแก้ตัว
กูไม่ได้กินข้าวไปกูเลิกงานปุ๊บแล้วกูก็ไปเลยแล้วกูไม่ได้กินข้าว กูก็เลยแบบอ้วกแต่กูไม่ได้เมาคือกูมีสติหมดเลยแต่กูแค่แบบ อ้วก เท่านั้น
โซเดซิเน่
อีดอก
เฮ้ยจะไม่การครับพี่กิตตี้ไหมครับยินดีก็ได้ครับผม
これが旅人さん。